มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มากินต้มยำ ต้มยำด้วยกันค่ะ ต้มยำไก่นะคะวันนี้นี่ สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟ ต้มยำปีกไก่ ยั่วๆ น้ำเข้มข้นมาก สูตรนี้บอกเลย ใช้คนอ คนอก้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ มีคนอก้อนสำเร็จรูป ใส่ไปเลยนะคะ สามก้อน นี่นะคะ คนอ ต้มยำก้อน เห็นหรือเปล่าเนาะ ใส่ไปสามก้อน บอกเลยว่าอร่อยมากสูตรนี้ ถ้าชอบความเข้มข้นก็ใส่เข้าไปอีก สี่ก้อน ห้าก้อนใส่ไปเลยนะคะ ก่อนที่จะเสิร์ฟ เราก็เติมนมข้นลงไป สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ เพื่อความเข้มข้นของน้ำซุป เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ ชิมแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย นี่ก่อนเสิร์ฟของเราก็โรยหน้าด้วยผักชีต้นหอม และมะเขือเทศ เพราะว่ามะเขือเทศเราจะใส่ไปนานไม่ได้ เพราะว่ามะเขือเทศจะเละนะคะเพื่อนๆคะ เราจะปิดไฟก่อนที่เราจะเสิร์ฟ เราก็เติมมะเขือเทศลงไป และสูตรนี้บอกเลยว่าเข้มข้นไม่คาว เพราะว่ามะเขือเทศเอาเมล็ดออกนะคะเพื่อนๆคะ สูตรนี้เอาไปทำกันได้นะคะ เอามะเขือ เอา เอาเมล็ด เอาไส้ของมะเขือเทศออกแล้วนะคะเพื่อนๆคะ นี่ใส่ไปเลย สูตรนี้ไม่คาวนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบมะเขือเทศ ก็เอาไส้มะเขือเทศออก ใส่ไปเลย สูตรนี้บอกเลยว่าเข้มข้นน่าทานมาก มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ต้มยำไก่บ้าน ต้มยำปีกไก่นะคะ ง่ายๆ สูตรเข้มข้น เพราะเรามีคนอสำเร็จรูปค่ะ